ต้น ต้นเอ้ย แก้วขวัญ ลูกขวัญลูกแก้วแม่ซื้อขนมมาเยอะแยะเลยลูกเปิดประตูให้แม่หน่อยจ้า ลูกต้นลูกขวัญ ลูกแก้ว ทำไมบ้านเงียบจัง อ้าว ประตูก็ไม่ล็อกด้วยอ่ะ ต้น พวกหนูไปไหนกันลูกเอาแล้วลูกเราไปไหนหมดทำไมบ้านเงียบอย่างนี้ลูกต้น แก้วขวัญทำไมบ้านเงียบอย่างนี้ล่ะ ต้นเอ้ย แม่มาแล้วลูกแก้ว ต้น ลูก ลูกไปไหนกันน่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บ้านก็เงียบหายไปไหนกันหมด ลูกไปไหนกันหมดเนี่ย
ถึงแม่กับพ่อ ขณะที่อ่านจดหมายฉบับนี้ ต้นกับน้องๆไปอยู่ที่อื่นแล้ว แม่กับพ่อ ดูแลตัวเองให้ดีๆที่ต้นพาน้องๆออกมา เพราะแม่กับพ่อไม่เคยเหลียวแลต้นและน้องๆเลย วันๆก็อยู่แต่วงไพ่ ส่วนพ่อก็กินแต่เหล้า ขอโทษแม่กับพ่อที่ไม่ได้ล่ำลา พ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วง ต้นจะดูแลน้องๆเอง รักแม่กับพ่อ จากต้น
ลูกต้นของแม่ ลูกแก้วลูกขวัญ แล้วหนูจะไปอยู่ไปกินกันยังไง แม่ขอโทษ ลูกแม่
เป็นอะไรมึงไว้ขมเสียงดังอยู่ข้างนอกเนี่ย
ลูก ขอโทษ
ลูกทำไม
ลูกมันหนีเราไปแล้ว
ฮะ
ก็ต้องแกนั่นแหละมันไม่เคยจะดูแลลูกเอาแต่กินเหล้า
ลูกหนี เพราะมึงใช่ไหม ไม่ยอมดูลูกเนี่ย โอ้ไม่ดีอย่างลูก วันวัน กินแต่เหล้า
พ่อเองก็เหมือนกันวันวันเอาแต่เล่นไพ่ไม่เคยจะใส่ใจลูกเลย พ่อเป็นแม่ที่ไม่ดี ลูกจ๋า ตะทอง แล้วเราจะไปตามหาลูกกันที่ไหน
ข้ารู้แล้วไอ้ขม ข้ารู้ เดี๋ยวข้าจะพาเด็กไป
จริงนะจริงนะตะทอง รอแม่กับพ่อนะลูก
พี่ต้นพี่ต้นหนูหิวน้ำไม่ไหว
เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้
แก้วก็ไม่ไหวแล้วอ่ะเดินไม่ไหว
มันมีบ้านตรงนู้นอยู่หลังนึง เดี๋ยวพี่ไปขอความช่วยเหลือพี่ไปซื้อน้ำให้ก่อน รอตรงนี้นะ
พี่ต้นหนูไม่ไหวแล้ว
ขวัญ แก้ว
ขวัญแก้ว ไปได้ครับช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ พี่หลังร้านครับช่วยหน่อยครับ
ได้ยินเสียงเด็กไหมวะ
ไม่ได้ยินเหมือนกันพี่จัน
เฮ้ยเด็กที่ไหนวะมันล้มอยู่แถวนั้นเราไปดูดิ เฮ้ยไอ้หนุ่ม เฮ้ย ไอ้ตุ่มดูดิ
เด็กยังหายใจอยู่พี่จัน
ไอ้ตุ่มดูดิเด็กเป็นอะไรหรือเปล่า
หายใจอยู่พี่จัน
มาจากไหนกันมาเนี่ยไปตามเข้าบ้านกัน
ขวัญ แก้ว
เฮ้ยหนูตื่นกันแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
เออเป็นไงมาไงกันเนี่ยเออหนูมันนอนอยู่ฐานะ หิวไหมล่ะ นั่นน่ะ
ลุงก็เตรียมไว้ให้แล้ว
หิวก็กินกันเลยไป หิวก็ทำกินหิวน่าดูเลย มาจากไหน น่าดูเลย
ลุงรู้จักวัดแจ้งไหมครับ
แจ้งเหรอพวกเองจะไปทำอะไรกัน
นะอย่าบอกนะว่าพวกเองหนีพ่อกับแม่กันมา
ใช่จ้ะ พวกเราจะมาตามหา
แล้วลุงเองชื่ออะไรล่ะ